สวัสดีครับท่านผู้ชมประเด็นข่าวเล่าความจริงประจำวันที่สามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรานำท่านผู้ชมไปที่สำนักงานเขตดอนเมืองไปติดตามภารกิจผอ.นักพัฒนากันครับเมื่อวันที่สองกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ห้องประชุมเชิดวุฒากาศภายในสำนักงานเขตดอนเมือง มีการประชุมคณะกรรมการประสานงานศูนย์อปปลเขตดอนเมืองนายนันทพงษ์แก้วศรีผู้อำนวยการเขตดอนเมืองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อปปลเขตดอนเมืองได้เข้าร่วมประชุมและกล่าวทักทายนายสมชายพรหมอินทร์ประธานอปปลและคณะกรรมการผู้บริหารอปปลรวมทั้งนายรัชพลจรุงพันธ์วัฒนาที่ปรึกษาประธานอปปลเขตดอนเมือง ผู้อำนวยการศูนย์อปปลดอนเมืองได้กล่าวชื่นชมการปฏิบัติงานของอปปลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ถือเป็นกำลังหลักที่จะร่วมกับสำนักงานเขตและกรุงเทพมหานครเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเขตดอนเมืองมีความยินดีที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกับอปปลในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยต่างๆและพร้อมที่จะสนับสนุนในกิจการและงานของอปปลเพื่อเพิ่มศักยภาพแก่อปปลให้สามารถมุ่งมั่นปฏิบัติงานได้อย่างเต็มขีดความสามารถลดความสูญเสียจากสาธารณภัยต่างๆ
เนี่ยโอ้โหผมจัดงานมาเยอะ มันเป็นเรื่องอะไรที่ลำบากใจมากเวลาสปอนเซอร์เนี่ยเศรษฐกิจนี้ด้วยใช่ไหมน้องที่เก๋สปอนเซอร์นี่ตัวตัวสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเราถ้าหาได้เนี่ย ต้นทุนมันลดลงมาเยอะ
ข่าวต่อมาเราไปที่สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนกาญจนาภิเษก เมื่อวันเสาร์ที่สามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลเนื่องในโอกาสครบรอบเก้าสิบปีของการก่อตั้งสมาคมเพื่ออุทิศกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสมาคม โดยมีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธี เวลาเก้านาฬิกามีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสมาคมเช่นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลังจากเลี้ยงพระเพลแล้วมีการแถลงข่าวจัดงานบุญศาสตร์เดือนสิบโดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์และคณะกรรมการบริหารสมาคมคณะกรรมการจัดงานศาสตร์เดือนสิบฝ่ายต่างๆ